สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลหนาววันหนาวคืนนะครับ เมื่อคืนนี้เสียวหน่อย แต่ได้ สอง ประตูจากโมซาลาห์นะครับลิเวอร์พูลบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วย สาม ประตูต่อ สอง ชนะวิว แต่ก็ถือว่าเป็น สาม แต้มสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป แปด คะแนนทำได้ตามเป้านะครับ ขณะที่รูเบนอโมริมเปิดตัวคุมแมนยูนัดแรก ไม่หรูอย่างที่คิดนะเสมอกับอิปสวิชที่พอร์ตแมนโรดหนึ่งประตูต่อหนึ่งอโมริมเปิดตัวด้วยการเล่นหลัง สาม เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เล่นหลัง สาม คนตั้งแต่นัดแรกนะเริ่มเกมไม่ถึง สอง นาทีนี่ยิงเลยนะครับ ยิงเลยแค่ แปดสิบเอ็ด วินาทีนะออกสตาร์ทหรูหรามากนะครับ แต่เล่นไปเล่นมาก็เหมือนเดิมคือผีออกนะครับ เล่นไปเล่นมาผีออก ดูแล้วอโมริมคงต้องใช้เวลาปั้นกันอีกพอสมควรแหละนะเราไปเริ่มจากเกมที่เซนต์แมรี่นะครับเซาท์แฮมป์ตันพบกับลิเวอร์พูลหงแดงนัดนี้จัดคอนเนอร์แบรดลีย์ลงเล่นแบ็คขวานะครับแอนดี้โรเบอร์สันอยู่ทางซ้าย กองกลางมีเคอร์ติสโจนส์โดมินิกซูบอสไลและไรอันกราเฟนแบกแนวรุก สาม ตัวดาวินนูนเยสหน้าเป้านะครับ ซ้ายขวาก็เป็นกักโปกับโมซาร่านะส่วนเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยนะครับมีอดัมลาลาน่าลงมาเจอกับหงแดงทีมเก่าลิเวอร์พูลนัดนี้ลงมาบุกเลยนะครับ ลงมาบุกเลย เร่งเกมเร็วกว่าหลายนัดที่ผ่านมานะครับ คือไล่ press เร็วนะครับ เปิดมา high press เลย ถือว่าแลกกันไปเลยนะนาที ยี่สิบเอ็ด นะครับ โมซาร่าได้ยิงเหน่งๆ แต่ประตูเซาท์แฮมป์ตันอเล็กซ์แมคคาร์ธีปิดมุมอยู่แล้วนะครับ เซฟไม่ยากนะสามนาทีต่อมาโดมินิกซูบอสไลได้กดในเขตโทษนะครับ แต่ยังไม่ผ่านแมคคาร์ธีนาที ยี่สิบหก กักโปยิงยัดเสาแรก แมคคาร์ธียังเหนียวหนึบนะครับ ปัดออกไปได้อีกนะลิเวอร์พูลต้องรอถึงนาที สามสิบ นะครับ ถึงจะได้ประตูแรก ได้จากการไล่ press นะครับเซาท์แฮมป์ตันโดน press แล้วปั่นป่วนนะครับ เสียบอลง่ายๆนะกองหลังฟลินดาวเนี่ยเตะบอลทิ้งออกมามั่วซั่วเลยนะครับ โดนซูบอสไลสวนตูมเดียวตรงตะข่ายเลยนะครับ โดมินิกซูบอสไลซัดชิ่งเสาเข้าไปลิเวอร์พูลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ นาทีที่ สามสิบ ทีมนักบอลพอเสียประตูแล้วเล่นดีขึ้นนะครับ ลุยแรกทันที นาที สามสิบสาม ฟลินดาวจะแก้ตัวนะ ขึ้นมาซัดนะครับ โดนควีวินเคเลอร์ปัดออกไป นาที สี่สิบสอง เซาท์แฮมป์ตันได้จุดโทษนะครับท่านผู้ชมครับ ลูกนี้เฟอร์จิลฟันไดเล่นพลาดนะเสียบอลนะไทเลอร์ดิปลิงนะครับ ไอตัวนี้คือจอมเลี้ยงสมชื่อเลย ดิปลิงนะครับ ได้บอลเลี้ยงขึ้นมา และโดนแอนดี้โรเบอร์สันตัดเกมนะครับเข้าสกัดเสียฟาวล์นะตอนแรกเนี่ยเหมือนจะฟาวล์นอกเขตโทษ แต่ วี เอ อาร์ นะครับ confirm ให้เป็นลูกจุดโทษนะอดัมอาร์มสตรองสังหารนะครับ ยิงติดเซฟควีนเกลเลอร์ควีนเซฟได้นะครับ แต่มันไม่พ้นไง บอลมันปลิ้นออกมานะครับ โดนอาร์มสตรองคนเดิมซ้ำดาบสองเข้าไปนะตีเสมอได้สำเร็จเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ครึ่งแรกเท่ากันอยู่นะครึ่งหลังลิเวอร์พูลเดินเครื่องนะครับ แต่ปรากฏนาที ห้าสิบหก เซาท์แฮมป์ตันสวนกลับนะอดัมอาร์มสตรองเปิดให้มัทธิวส์ แฟร์นันเดสยิงเล่นทางเข้าไปนะแซงเลยนะครับทีมนักบุญนะครับเซาท์แฮมป์ตันแซงขึ้นนำ สองหนึ่ง เดอะค็อปนี่เสียวเลยนะครับ เสียวเลย เฮ้ยบ๊วยติดคอหรือเปล่านะ แต่ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลยังมีโมซาลาห์นะนาที หกสิบสี่ นะครับ หงแดงตีเสมอง่ายๆนะจากลูกที่ไรอันกราเวนแบร์กนะครับโยนยาวและโมซาลาห์นี่จิ้มสวนทางอเล็กซ์แมคคาร์ธีเข้าไปนะครับ กลับมาได้สำเร็จนะครับตีเสมอ สองสอง ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าที่โมจะตีเสมอเนี่ยหลุยส์ดิอาซกับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ลงมาแทนโคดี้กักโปกับเคอร์ติสโจนนะครับมีการปรับเปลี่ยนทีมไปก่อนแล้วนะนาที หกสิบเจ็ดลิเวอร์พูลเกือบแซงนะครับแมคคาลิสเตอร์เตะมุมให้ดิอาซมงเล่นทางเกือบเข้าแต่แมคคาร์ธีบินปัดเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ super save เลยลูกเนี่ยลิเวอร์พูลบุกต่อเนื่องนะครับนาที แปดสิบสาม ได้จุดโทษ ลูกนี้นักเตะญี่ปุ่นนะครับยูกินาริซูกาวาระนะครับตัวสำรองเซาท์แฮมป์ตันไปทำแฮนด์บอลนะครับบอลมันเด้งมาโดนแขนนะคือไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าแฮนด์บอลจริงโมซาลาห์รับหน้าที่สังหารนะครับวิ่งซัดตูมเดียวเข้าไปอย่างเฉียบขาดโมซาลาห์เหมาเดียวสองลูกนะครับพี่โมยิงเสร็จถอดเสื้อโชว์ล่ำเลยนะครับโอ้โหชะนีกรี๊ดเลย <laughs> ล่ำจริงซิกแพคเป็นแผงเลยนะครับโมทำได้สองประตูในเกมนี้เท่ากับทำให้เขาทำสถิติยิงนอกบ้านให้ลิเวอร์พูลไปแล้วหนึ่งร้อยประตูนะครับเป็นนักเตะหงส์คนที่สามในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ต่อจากเอียนรัชแล้วก็โรเจอร์ฮันนะครับโดยชมครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลครองบอลปิดเกมนะครับบุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อสองทิ้งที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้แปดคะแนนนัดหน้านะครับอาทิตย์ที่จะถึงนี่แหละหนึ่งธันวาคมคู่นี้เจอกันเองนะครับลิเวอร์พูลพบกับซิตี้ที่แอนฟิลด์นะครับเป็นเกมแห่งฤดูกาลแน่นอนนะหลังเกมนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อต happy กับสามแต้มก็แน่นอนหลักนะครับ <laughs> happy กับสามแต้มสล็อตบอกคนทั่วไปเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเจอทีมบ๊วยมันขนมหวานนะครับนะเค็มๆหวานๆอร่อยดีอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาเคยเห็นเกมที่เซาท์แฮมป์ตันลุยใส่คู่แข่งมาหลายนัดแล้วนะครับเล่นกับทีมนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะลิเวอร์พูลแซงกลับมาชนะได้ถือว่าโอเคเลยนะครับสล็อตบอกโล่งอกไปที ลูกตีเสมอ สองสอง ของโมซาลาห์เนี่ยทำให้ทีมกลับสู่เกมได้เร็ว ยี่สิบห้า นาทีสุดท้ายก็เลยเล่นง่ายขึ้น สล็อตบอกว่าในเวลาคับขันเนี่ยลิเวอร์พูลเชื่อใจโมซาลาห์ได้เสมอนะครับเป็นที่พึ่งของทีมได้เสมอนะครับพี่โมเนี่ย แต่ว่าการนำแปดคะแนน ไม่ใช่เรื่องที่จะมาฉลองนะครับสล็อตบอกยังฉลองไม่ได้นะครับถึงนำแปดแต้มเนี่ยพรีเมียร์ลีกมันเล่นยากทุกนัด ลิเวอร์พูลเองที่ผ่านมาเนี่ยชนะขาดแค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเฉือนกันสูสี นักเตะทุกคนผ่านเกมพรีเมียร์ลีกมามากกว่าเขาซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร นะลิเวอร์พูลไม่ประมาทอยู่แล้วนะครับ สล็อตบอกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อปีก่อนอาร์เซนอลก็เคยทิ้งแมนซิตี้แปดคะแนนนะครับ แต่ซิตี้ก็ยังแซงกลับมาเป็นแชมป์ได้นะ ทีมอย่างซิตี้เชลซีอาร์เซนอลอะไรพวกนี้นะครับ สามารถเร่งเอาชนะได้หลายเกมติดติดกันเพราะฉะนั้น ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะ สล็อตบอกลิเวอร์พูลดีใจที่นำจ่าฝูงนะครับแต่ไม่มีวันเหิมเกริมนะครับไม่มีวันเหิมเกริมนะ หงแดงได้พักสองวันนะครับท่านผู้ชมครับพุธที่ยี่สิบเจ็ดจะเจอกับเรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีก จากนั้นวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมก็อย่างที่บอกนะครับ ศึกใหญ่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่นะครับ ถ้าหงปราบซิตี้ได้จะ ทิ้งห่างสิบเอ็ดคะแนน นะ รอดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ ถือว่า มันก็ยากทั้งสองนัดนะเจอเรอัลมาดริดกับเจอซิตี้แต่อย่างน้อยทั้งสองเกมเล่นที่แอนฟิลด์ทั้งคู่นะครับ โอเค ไปดูเกมที่พอร์ตแมนโรดกันบ้างนะครับอิปสวิชทีมม้าขาวพบกับ ManchesterUnited ปีศาจแดงมีรูเบนอโมริมนะครับคุมทีมนัดแรก เล่นใหญ่เลยนะครับ เปลี่ยนแท็กติกนะครับมาเล่นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หลังสามตัวก็จะมีนุแซมาสราวีนะครับมาไทส์เดลิกแล้วก็จอห์นนี่เอแวนส์ วิงแบ็กสองข้างใช้อามัดเดียโลนะครับ แล้วก็เดียโกดาโล กองกลางมีคาเซมิโร่นะครับแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนแถวสองบรูโน่แล้วก็อาเลฮันโดรกานาโชส่วนหน้าเป้าเป็นมาคัสแรชฟอร์ด เปิดมาแค่แปดสิบเอ็ดวินาทีนะครับท่านผู้ชมครับ แปดสิบเอ็ดวินาทีเท่านั้นแมนยูขึ้นนำแล้วนะครับ ลูกนี้อามัดเดียโลนี่ทะลุขึ้นมาทางขวานะครับลุยขึ้นมา แถวครึ่งสนามเลยนะครับเร็วมากเลี้ยงจี้ขึ้นไปเลยนะครับนะจากนั้นเปิดเข้ามากลางให้มาคัสแรชฟอร์ดเข้าฮอสง่ายๆนะครับ โอ้โหกระหึ่มเลยแมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ นำเร็วแต่อโมริมยังนิ่งๆเก็บอาการอยู่นะครับทำหน้าเฉยๆนะครับแต่ข้างในเนี่ยโอ้โห ฮึกเหิมแน่นอน <laughs> แต่ก็ทำเป็นนิ่งนะครับท่านผู้ชมครับแมนยูนำเร็วนะครับท่านผู้ชมครับแต่อิปสวิชเจ้าบ้านแข็งแกร่ง ยังเฉยๆนะครับม้าขาวเนี่ยนะครับเปิดเกมสู้ได้สนุกนะ นาทีที่สิบเอ็ดม้าขาวเกือบตีเสมอนะครับแซมมี่ชโมดิกกดลูกเรียด สวยเลยนะครับแต่อองเดโอนาน่าพุ่งปัดไว้ได้นะ แมนยูพยายามเก็บบอลนะครับทำเกมจากหลังขึ้นมานะเล่นหลังสามตัวเนี่ยโอเคมันก็เก็บบอลดีขึ้นนะครับแต่ว่า เกมยังไม่ค่อยต่อเนื่อง นะ อิปสวิชเนี่ยเข้า press เร็วนะครับ แล้วนักเตะแมนยูหลายคนเนี่ยอย่างคาเซมิโร่อย่างจอห์นนี่เอแวนส์ค่อนข้างจะช้าอยู่นะครับ ค่อนข้างจะช้าอยู่ตามไม่ค่อยทันนะจังหวะเข้าปะทะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยก็เห็นชัดว่าอิปสวิชแข็งแรงกว่านะครับท่านผู้ชมครับบรูโน่ก็บทบาทค่อนข้างจะน้อยไปนิดหนึ่งนะ นาที ยี่สิบเก้า อิปสวิชได้ฟรีคิกหน้าเขตโทษนะครับโอมารีฮัตชินสันยิงเข้ากรอบแต่ว่าตรงตัวอองเดโอนาน่านะครับ อิปสวิชเล่นดีเลยนะครับสู้ได้ไม่เป็นรองนะ นาทีที่ สี่สิบ นะครับ มีจังหวะที่อิปสวิชน่าจะตีเสมอแบบ น่าจะชัวร์ๆคือลูกนี้ยังไงก็เข้าอ่ะนะ เป็นลูกที่แซมมี่ชโมดิกเนี่ยไหลให้เลียมดีแลบซัดเต็มๆจ่อๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเต็มๆจ่อๆเนี่ย แต่โอนาน่ามันพุ่งสวนออกมานะครับแล้วปัดมือเดียวปัดมือเดียวเนี่ยปั้ง บอลพ้นออกนอกกรอบไปอย่างเหลือเชื่อนะครับ super save สุดๆเลย โอนาน่าเป็นประตูที่แบบมือแข็งแรงมากนะครับท่านผู้ชมครับ ดูปัดลูกนี้แล้วคือไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะปัดได้นะ เออซัดเต็มๆจ่อๆเลยอ่ะมันปัดได้เฉยเลยนะครับสุดยอดมากนะ <laughs> อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับถึงโอนาน่าเหนียวยังไงนะครับก็ช่วยไม่ไหวนาที สี่สิบสาม อิปสวิชตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ลูกนี้โอมารีฮัตชินสันนะครับตวัดด้วยซ้ายจากนอกเขตโทษบอลแฉลบหัวมัสราวีนิดหนึ่งนะครับแล้วบอลมันเสยปั้ง เข้าไปเลยนะครับ เสยหัวมัสราวีนิดหนึ่งนะครับตรงตาข่ายนะ โอนาน่าไม่ทันแน่นอนนะครับครึ่งแรกเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังผีลงมาบุกนะครับนาที สี่สิบหก เกือบได้ลูกสองนะครับบรูโน่เปิดให้อเลฮันโดรกานาโชหลุดไปยิงนะครับแต่ไม่ผ่านประตูมิลริชครับแล้วกองหลังช่วยเตะทิ้งออกมานะ นาที ห้าสิบสอง อิปสวิช เกือบจะได้ประตูนะครับเวสเบิร์นเนี่ยเปิดจากขวานะครับแล้วเลียมดีแลบนะครับ โดดไขว้ยิงนะครับโดดไขว้ยิงนะแต่โอนาน่ายังเซฟได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอนาน่าช่วยแมนยูไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เห็นเกมนี้สองครั้งนะครับโอนาน่าช่วยชีวิตไว้เลยนะ นาที ห้าสิบหก ผีส่งลุคชอกับ มาริโออูกาเต้นะครับลงมาแทนจอห์นนี่เอแวนส์กับคาเซมิโร่นะครับชอลงมาเป็นหนึ่งในสามกองหลัง นะ คือระบบของอโมริมเนี่ยท่านผู้ชมครับ หลังสามตัวครองบอลได้นะครับแต่พอมาถึงกลางสนามมันเสียบอลง่ายเกินไปนะ วิงแบ็ก ก็เติมขึ้นมาน้อยเพราะว่า เสียบอลเร็วไงใช่ไหมวิงแบ็กยังไม่ทันเล่นเลยนะครับมันจ่ายกันเสียซะแล้วเนี่ย ดูแล้วบางทีมันก็เสียของนะ คือแทนที่อามัดเดียโลจะดันขึ้นไปเป็นปีกเต็มตัวเนี่ย ก็ต้องถอยลงมาต่ำนะครับ อันนี้คือข้อเสียของระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ อามัดเดียโลนะครับ เร็วจะตายจี๊ดจ๊าดนะครับ แต่มันต้องถอยลงไปเป็นแบ็ค นะเชื่อมเกมจากหลังขึ้นมานะครับ อาริฮาโดกานาโชก็ต้องหุบมาอยู่ตรงกลางมากกว่าเดิมนะครับ ไม่งั้นจะไปทับกับวิงแบ็กไง ไม่งั้นมันวิ่งชนกันนะครับนะกานาโชต้อง ต้องขยับเข้าไปเพื่อเปิดที่ว่างให้กับอามัด นะ แล้วบางทีเนี่ยการไปเล่นโยนยาวจากหลังนะครับ รีบโยนจากหลังขึ้นมา วิงแบ็กมันยังไม่ทันเติมเลยนะครับ รีบโยนยาวไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้อะไรขึ้นมาถูกไหม เล่น หลังสามคน สาม สี่ สอง หนึ่งเนี่ยมันต้องทำเกมรุกจากหลังนะครับ ทำเกมรุกจากหลังนะให้ตัวริมเส้นคือตัววิงแบ็กนี่มันทำเกมขึ้นไปนะครับ แต่แมนยูยังปรับกันไม่ค่อยได้นะครับ เวลามันมีน้อยเกินไปนะ เกมกับอิปสวิชเนี่ยในช่วงท้ายผีก็เริ่มจะตั้งเกมบุกได้นะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า จังหวะยิงเจ๋งๆเนี่ย ไม่มีนะครับไม่มีนะ จบเกมเสมอกันไปนะครับอิปสวิชหนึ่ง ManchesterUnited หนึ่งนะครับแบ่งแต้มนะ รูเบนอโมริมคงต้องปรับกันอีกเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าเขาพยายามจะปั้นให้เป็นทีมในอุดมคติของตัวเองนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยท่านผู้ชมครับ ตัวแมนยูที่ไม่เหมาะกับระบบนี้นะ สาม สี่ สาม หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง เนี่ยนะครับ ตัวที่ไม่เหมาะก็อย่างจอห์นนี่เอแวนส์นะครับ เขาพยายามจะเล่นคือเขามีความเข้าใจเกมสูงประสบการณ์สูงนะครับเพียงแต่ว่าช้าไงนะช้าพอดันขึ้นมาแล้วเสียบอลง่ายนะครับโดนโต้กลับไปหลังหักนะ คาเซมิโร่ช้าเกินไป แล้วชอบเปิดยาวจากหลังนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสดูผิดที่ผิดทางนะครับ กานาโชก็ไม่เหมาะที่จะหุบมาอยู่ข้างในอ่ะนะครับเสียของเปล่าๆนะ โจชัวเซิร์กซี่ที่ลงไปที่หลังเนี่ยยังเล่นในระบบอโมริมได้ดีกว่านะครับเหมาะกับระบบนี้มากกว่าแต่ก็แน่นอนอ่ะ ยังไงกานาโชก็ต้องลงนะครับ ไอ้ตัวที่เหมาะจะปั้นเป็นวิงแบ็กจริงก็คืออามัดเดียโลนี่แหละตัวนี้มีแววดีเลยนะครับว่าเขาฟิต เร็วนะครับท่านผู้ชมครับวิ่งได้ทั้งแนวนะครับอามัดนี่โอเคอยู่นะ หลังเกมครับท่านผู้ชมครับอโมริม ตามลูกทีมให้เดินมาขอบคุณแฟนบอลเพื่อสร้าง team spirit นะเพื่อให้ผู้เล่นใน connect กับแฟนบอลนะครับ เป็นภาพที่ดีที่สุดของแมนยูเมื่อคืนนี้เลย ก็คือตอนจบนะครับนักเตะวิ่งมาขอบคุณแฟนบอลนะอโมริมบอกว่านัดนี้นักเตะแมนยูคิดมากเกินไปนะ อุตส่าห์นำเร็วนะครับแต่ว่าคุมจังหวะของเกมให้ได้เปรียบไม่ได้นะอโมริมบอกว่าคุณต้องเก็บบอลนะครับรักษาโมเมนตัมนะแต่ยังทำได้ไม่ดีนะครับเสียบอลง่ายเกินไปนะ ครึ่งแรกเห็นชัดเลยว่ากลัว ไม่กล้าเล่นนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่ามีเวลารวมตัวซ้อมกันแค่สองวันนะครับก็เลยสับสนในระบบ ไม่มั่นใจอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทุกคนก็พยายามจะเล่นตามที่สั่งนะเรื่องนี้อโมริมบอกคงต้องใช้เวลาค่อยๆปรับกันไปนะครับ ได้ซ้อมเยอะๆได้เล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็คงดีขึ้น นะ แฟนบอลต้องอดทนนิดนึงนะครับอโมริมอ้อนมานะครับบอกอดทนหน่อยนะจ๊ะช่วงนี้ทีมอาจจะทำผิดพลาด <laughs> ไม่ค่อยได้อย่างใจนะครับแต่ก็จะพยายามปรับให้เร็วที่สุดเกมนี้ถึงได้หนึ่งคะแนนก็เป็นแต้มสำคัญสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับอโมริมบอกลูกทีมเขาฉลาดทุกคนนะ ขอแค่เชื่อมั่นในความฉลาดของตัวเอง และสนุกกับเกมเข้าไว้นะครับอโมริมกับลูกทีมมีเวลาสี่วันนะครับเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปซึ่งก็คือยูโรปาลีกเจอกับโบโดกลิมทีมนอร์เวย์นะครับคืนวันพฤหัสนี้ รอดูกันต่อไปนะครับรอดูว่าการพัฒนาการสร้างทีมใหม่ของอโมริม จะใช้เวลาแค่ไหนนะครับ โอเควันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย ทาง Facebook และ YouTube นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ ลาไปก่อนสวัสดีครับ